พี่เอารอดบนพี่เลยอะดูสิมันก็หมายดูพี่นะดูดิหมายดูพี่หมายหันมาดูพี่ก่อนไม่ต้องทำอย่างนั้นก็ได้ดูเราแค่หมุนเออเก่ง
ไปไปดูเลย
ติดอยู่นี่เต็มเลย
ไม่วิ่งไปไม่วิ่งไป
ลูกไม่วิ่งแค่โดนเหรอ
ใช่ไหม
ระวังหกระวังหกของน้องอ่ะ
มาเดี๋ยวพี่จะหันหน้ามาตรงกล้องเลยจะได้เห็นฟองของจริงดูสิเอาพี่ได้ใหญ่ๆนะ
เฮ้ยเก่ง
เฮ้ยแม่ได้ได้อ่ะ
อืม
ไม่เดี๋ยวนี่เป็นแม่หนูจะทำอะไรให้ดู
ได้อยู่ตรงนู้นแหละ
โหพี่นั่งเส้นได้เลยนะแล้วแล้วฟองมันได้ที่สุดละมันกลายเป็นฟองหมดเลยอ่ะกลาย
ทำทำไม
แม่จะแยกต้นไม้หนีมันเลอะแม่น่ะน้อง
ไม่ได้ต้นไม้
ค่ะเลอะลูกเลอะ
แม่จะปลูกต้นอะไรคะ
จะแยกมันออกจากกระถางเนี่ยกระถางมันมันล้นกระถางแล้วเนี่ย
แม่จะปลูกต้นอะไร
โอ้ไม่ต้องถางไปอยู่นู่น
ว้าวสวยจังว้าวมันวนรอบบ้านพี่เลยอ่ะพอมันถึงบ้านพี่เต็มหมายดูพี่นะ นี่หมุนเหมือนเจ้าหญิง
เออระวังชนน้องอ่ะ
ดูสิไปทางนี้เต็มเลย
หนูจะเจ้าหญิงเหรอแม่หนูจะเจ้าหญิงเหรอ
ค่ะจริงค่ะ
มาไปไปกับแม่แล้ว
นี่เราจะทำให้มันเป็นฟองหัวใจหัวใจ เดี๋ยวชอบเล่นฟองอะไรตอนนี้ ไหนดูนี่นะ หมายดูพี่พี่จะเอาให้มันรอบตัวใหม่เลยเดี๋ยวหมายดูนี่ นี่ ไหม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 มันต้องหมุนมันจะได้รอบตัวตัวเองเหรอเนี่ย ไม่ต้องจุ่มก่อนไม่ต้องจุ่มก่อน จุ่มก่อนถึงมันจะมีฟองออกอะจุ่มจุ่มน้ำ นี่ดูพี่ก่อนนะ ดูไหนก่อนนะ ตอนตอนที่พี่เต้นแบบไม่ได้พี่ทำยังไงบ้างทำเลย พี่พี่ลอยไปไกลมาก
ลอยไปไกลมาก
มาอยู่ไปไกลเคี้ยว ไหนดูที่พี่ฟังนะเดินอยู่รอบตัวเลยมันมาหาพี่แต่ก็มัน
แยกต้นนี้
ไหนต้องทำหมุนจะรอบตัว
มันก็โยกไปแยกไม่เป็นอ่ะ
มีแต่อันลอยข้างหลัง อันที่จะทำให้มันลอยข้างหลัง สอบเสร็จเลย อ๋อไม่ใส่ต้นไม้น่ารัก ไม่ใช่นะ ไม่หนีออกไปก่อน เฮ้ยเอาใหม่ไม่หนีออกไปก่อนเดี๋ยวพี่จะ
เฮ้ยน้องลูกน้องขยับไปไกลๆรถแพรวาก็จะชวนน้องมาทำไมใกล้รถ นู่นน่ะแม่ขยับมานี่ลุกก่อน
ลุกกัน
ลุก ขยับมาข้างบนแล้วก็ยังจะพากันลงไปอีก เฮ้ย
ไทยไทยไทยก่อน แต่ของน่ารักนะน่ารักอยู่รอบตัวเราเลย
เอ๊ะเข้าปากเปล่า เออเข้าปากไหมอ่ะอ่ะ แน่แน่แน่
ไม่นี่กี่เป้า อุ้ยหนูเก่งแล้วหนูทำได้แล้ว
อย่ามันจะฟาดโดนน้อง มันกระถางเล็ก เดี๋ยวกัน
แม่หนูไม่อยากเล่นฟองแล้วว่าอยากไปเล่นเกม
เรื่องของเธอเลยว่ะอย่ามาพูดกับฉันนะ ไม่เล่นอยู่นี่แหละลูก เอาอันเล็กๆเอาลูก ไปเดี๋ยวแม่จะไปเล่นด้วย อืม
ไม่จะไปเล่นด้วยเรา เอาขอบอันนี้ไหมเอาขอบอันนี้ไหม
อืม ไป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 
ชมพูนี่ค่ะวะไม่ได้แล้ว
แล้วแบบนี้
ไม่ได้แล้ว
ไปอู้ไปไปไปนี่เนี่ยดูแม่
ผมไม่ได้แล้ว
ไปแล้ว น้องเอาให้ตรงๆสิเอาไปปาก
วะทำได้หรอผมไม่ได้แล้ว
อืม ไป ยาวเข้าปากไปไปไปปากไปไปปาก
ไปไกลปาก
ไปเอาไปแล้วเอาเออพุ่งเลยได้ที่ไหน
อันนี้อันนี้ของเรา
แล้วมาที่โอ้เบาเบาไม่ใช่เบาไม่ใช่เบา ชนชน เอาเลย
ไม่ชน
อร่อยเยี่ยม อร่อยไหมคะ เยอะเยอะเลย สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ ภายใต้อุณหภูมิ สี่สิบ องศาเราจะมาทำกับข้าวกันค่ะ นี่วันนี้เราจะทำยำปลากระป๋อง ก็จะมีตะไคร้นี่เราเตรียมไว้แล้วนะคะมีพริกมีหอมแดง มะนาว ใบมะกรูด เอ่อกระเทียมนะเราจะเจียวไข่และก็จะทำผักบุ้ง ผักบุ้งเพื่อผักบุ้งน้ำมันหอย อยู่ดีๆก็อยากกินผักบุ้งน้ำมันหอยอันนี้คือห้องครัวน้อยของเราห้องครัวน้อยของเรานะคะดูเหงื่อ ไปกันเลย อย่างแรกเราจะเจียวไข่ก่อน เจียวไข่ให้เด็กๆสามฟองผู้ใหญ่ก็กินนะคะเด็กก็กิน สามฟอง ไปเลยจ้า สอง สาม โอเค อีกสองฟองเดี๋ยวเราจะเหงื่ออีกสองฟองเดี๋ยวเราจะเอาดาวนะคะดาวสองฟองเผื่อว่าคุณชายจะกินนะต่อไปเราจะใส่ซอสฝาเขียว สอง น้ำปลา แล้วก็น้ำมันหอย
ข้อต่อไปเรือค่ะสิงโต มาหนูจะเอา
ต่อไปนี่ รสดีนิดนึง
อะไรที่ไป
ส้มตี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  โอ้ทุกคนเดี๋ยวเหงื่อ ตีไปค่ะ เหงื่อต่อไปตั้งกระทะกัน ไปกันเลย กระทะของเรา เตาแก๊สสิบปีแล้วมั้ง เปิดเตาแก๊สแล้ว ก่อนอื่นเจียวหอมแดงกันก่อนเนาะ คือเตาใช้มาสิบน่าจะเกือบสิบปีแล้วมั้ง มันก็จะแบบประมาณนี้เนาะ ต่อไปกระเทียม ใส่ลงไปเลย ตะไคร้ แล้วก็ผัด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 ไปแบบนี้ค่ะจนมันเหลือง ต่อไปใบมะกรูด ต่อไปปลากระป๋องเลย พริกจ้า ปรุงรสน้ำปลา ซอส อย่าไปใส่เยอะนะคะมันจะเค็ม รสดี นิดหน่อยนะคะ ใส่เยอะก็อร่อยเยอะเขาว่าอย่างนั้น มะนาว ก็คนๆให้เข้ากัน แล้วก็ชิมดู โอ้โหดูเหงื่อคนทำกับข้าว ผักชี ต่อไปไข่ดาวกับไข่เจียว ฟองที่หนึ่ง ฟองที่สอง ต่อไปไข่เจียว อืม ตึ้งผักบุ้งค่ะ ผักบุ้งน้ำมันหอย เสร็จแล้ว
พ่อแม่แม่บอกว่ากินข้าวกับไข่เจียวไม่ใช่ไม่ไข่มันด้วยนะ ไข่ไข่นะพ่อไม่ใช่ไข่ไข่เจียวอ๋อไข่ดาว
ไปกินข้าวกัน
ประกอบหัวแม่แล้ว
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้หลังอาบน้ำเสร็จแล้ว เราก็มาเริ่มกันที่กินวิตามินก่อนเลยเพื่อการลืมนะคะ ตอนนี้เรากินของเอ่อ Black Magic นะคะ Black Magic เขาบอกว่าโอเคมันจะสวยมันจะขาวนะคะ ไปได้ประมาณสองเดือนละอ่ะต่อไปหน้า มันจะเร็วๆนิดนึงนะคะ ก็คือทา moist ก่อนเลย มอยเจอไรเซอร์วันนี้ใช้เป็นของศรีจันทร์นะคะ ศรีจันทร์ก็ทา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 ไปก่อนอันดับแรกนะคะ เพื่อความชุ่มชื้นของผิว ทำยังไงก็ได้ให้เราแก่ช้าที่สุดทุกคน ประมาณนี้เราก็พักไว้แป๊บหนึ่งเราก็มาบำรุงผิวกายกัน นอกจากบำรุงจากข้างในแล้ว เราก็ต้องบำรุงจากข้างนอกด้วย เพราะแดดร้อนมากตอนนี้ร้อนแบบจึ้งๆสี่สิบเจ็ดองศาพระเจ้า ไม่ไหว ผิวไหม้เลยนะคะ ออกแดดทีไรเนี่ยวันนี้เราก็บำรุงผิวกลางวันกลางคืนตัวเดียวกันค่ะ แต่กลางวันเราจะมีแบบเอ่อเป็น กันแดดนะคะอ่ะต่อไปต่อไปเป็นเรตินอลนะคะเขาบอกว่าดีเราก็มาลองตัวนี้ของของโรจิคิดนะคะเราซื้อที่เซเว่นมา บอกว่าทำให้เราหน้าเด็กริ้วรอยเราจางลงเดี๋ยวเรามาดูกันนะอันนี้วันนี้ก็อัดวิดีโอแบบ ไม่ได้ใส่แบบฟิลตรงฟิลเตอร์มันเป็นกล้องของ vivo อะเนาะมันก็อาจจะดูสวยเกินจริงไปหน่อย ไม่รู้อะไม่ได้ใส่นะโคนฟิลเตอร์เนี่ยเห็นไหม แล้วก็ทาทาป้ายป้ายแล้วทาทาทาไป ทาคอด้วย เออจะได้ไม่มีแบบริ้วรอยนะคะเพราะยิ้มทีนึงตีนกาก็เริ่มมาละอันนี้ค่ะ love สุดก็คือ บาโนบากินะคะวันนี้ใช้เป็นสีม่วงทาทุกคืนเช้ามาหน้าฉ่ำแบบสุขภาพดีไม่ว่าคุณจะ นอนดึกแค่ไหนก็ตามนี่นะคะผิวหน้าของเราผิวหน้าแบบสดๆอ่ะทาไปค่ะเขาบอกว่าใช้สามข้อนี้แต่ว่าเราใช้ไม่ถึงหรอกนะคะ มันเยอะไปแค่นี้มันก็แบบทาได้ถึงคอแล้วนะคะยังเหลือทามือได้อีก นี่นะคะ ทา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 ไปนี่เป็นวิธีการบำรุงนะคะก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะเท่านี้เลย นี่อ่ะแล้วก็บำรุงปากนิดนึงนี่ไง ลิปมันนะคะของได้มาจากพี่นะคะ ของ ดี เอส ซี ลิปครีมลิปบาล์มเสร็จเรียบร้อยบายเข้านอนได้